แล้วตรงๆไทยไทย ไทยยัง
สวัสดีค่ะ
ไทยเปล่านะ
วันนี้พ่อน้องถุงเงินก็มาจากเกี่ยวหญ้าแล้วนะคะ ไปเกี่ยวใบข้าวมาให้น้องถุงเงินค่ะ อืมไปเกี่ยวมาแตะใสเนี่ย
อยู่หน้าตัว อยู่กลางหน้า มีเพ่ง เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าหน้าเพิ่น
อืม ใส่ใบ ใส่เครื่องตัดเอา เกี่ยวใบเขา มาให้น้อง
เอาน้อง เกี่ยวหญ้ามาได้แล้ว ครับก็เกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ จะพาไปเบิ่งน้อง เออนี่ก็จะ เกี่ยวจากไร่นา ไปเกี่ยวไอ้ป้าเขาละมันไม่มีเขามีแต่หญ้า ไม่ป้าเพิ่นเลยไปตัดไม่ไงเพิ่นให้ไปตัด นะ นำไปเบิ่ง บอกนะ นี่เดี๋ยวน้องถุงเงินออกมากินหญ้าไปไอ้ อาบน้ำย่างเอากินหญ้าต่อเบ้าดิ ไปบ่แดงมันไว้ยินได้หรอจ๊ะ
อย่างสิบ่ได้ยิน
น้ำมาก ทางเข้าบ้านถุงเงินก็จะน้อยๆ
ทางก็แคบแคบ <laughs> มีแต่โอ่ง โอ่งก็โอ่งแตก ยังบ่ทันได้เอาไป เอาสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับครับสวยหน่อยลูกครับสวย
ครับสวัสดีครับ
อืมพอควรเพิ่น
ทางเข้าบ้านน้องถุงเงินก็น้อยๆครับ
อ่าพอควรเพิ่นก็เก็บทำความสะอาดเอาไปทิ้งแล้วเอาขยะไปทิ้งกับไปเกี่ยวหญ้ามาพร้อม เก็บขยะไปทิ้งก็ต้องไปทิ้งอยู่ ที่พระที่ทิ้งขยะเพิ่นไปทิ้งทั่วที่บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิจับเอา
มา
อ่าเดี๋ยวสิพาน้องไปกิน ไป กินหญ้าไปปล่อยกินหญ้ายามเช้า
มา
อากาศดีๆ
นำมาเบิ่งรถมา
อ่า
ก็ไกลเขาเป็นอย่าง ก็บอกสวน
จ้า น้องถุงเงินก็ย่างมาถึง ป่าหญ้าแล้วค่ะเอามาป่าหญ้าเดินออกกำลังกาย อ่า อ่า เวลาน้องย่างน้องก็สิย่อย่อ อืมพามาออกกำลังกาย อ่า สิมากินแตะใบอันนี่เพื่อนเนี่ย ใบบักมี่
เวลามา
ใบขนุน
ผมยืนอยู่นี่
อ่า
มาลามา สวัสดีครับ มา มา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 นี่มา สวัสดีครับ
อ่าน้องถุงเงินสวัสดีครับพ่อแม่ก่อนลูกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพอดีที่ตรงนี้ อ๋อจะบอกเลย
จ้าตรงนี้พอดีที่มองนี่นี่ ยายเพิ่นให้ มาเฮ็ด โล่งให้น้องอยู่ แต่ว่าโล่งบ้านให้เฮ็ดบ้านให้น้องอยู่ แต่ว่าน้องถุงเงินก็ยังบ่ทันมีคะแนน มาถมอยู่ก็เลยค่อย ไล่ขายผลไม้
อืมไม่เป็นไรเลย
พ่อได้ คะแนนมาซื้อดินให้เพิ่น
แต่ผมมาเฮ็ดตรงนี้มาเฮ็ดตรงนี้เลย
ต้องถมก่อนจัก สามสี่โลดพ่อให้เพิ่นได้นอน
เฮ็ดโรง
แล้วก็สิได้เฮ็ดโล่งพักให้เพิ่น
ครับตรง ตรงนี้ครับผมที่ตรงนี้
จ้าที่ตรงนี้ล่ะค่ะ น้องถุงเงินสิได้ไป
ยาย ยายเพ่งใจดีเพิ่นให้
จ้าแม่ใหญ่เพ่งเพิ่นให้น้องถุงเงินมาเฮ็ดโล่งอยู่นี่เพราะว่าอยู่บ้านมันแออัด
น้องถุงเงิน มีทีของเพิ่น เพิ่นว่ามีที
จ้าเพิ่นใจดีเพิ่นว่าให้มาเฮ็ดให้น้องอยู่เลยเพิ่นว่าแม่ใหญ่
ขาดแต่ตอนนี้ก็ขาดแต่
อ่า
คะแนนยังบ่บ่ค่อยมีหลายเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้น้องบ่ได้เฮ็ดงานครับ เพราะช่วงนี้น้องบ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยจะรอเก็บคะแนนจักหน่อยนึงก่อนจังสิมาเฮ็ดโล่งตรงนี้ให้น้องครับ พื้นที่ตรงนี้แหละครับ แต่มันก็โล่งโล่งดีครับตรงนี้มันบ่ได้แออัดอยู่ในบ้าน โล่งดี แต่ว่าจักพักนึงแหละครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนจักหน่อยก็ เก็บเก็บหาหาเงินก่อนโอ้ยหาไอ้คะแนนก่อน จะได้มาสร้างตรงนี้แหละครับให้น้องเพิ่นอยู่มาลูกมา มาลูกหลามา มาลามา มามาพี่พี่กินได้ใบของหิมพานต์ นี่แหละครับชุดที่ว่าสีเฮ็ดจากกัจนาจะเอาตรงนี้เลยครับ อาจะเอาชุดตรงนี้เลย ผมน่าจะเอาจุดตรงนี้เลยนอนอยู่ข้า
ตรงข้างยูคาป่ายูคา
นี่ก็นอนสูงดีอยู่ ก็น่าจะเอาตรงนี้แหละ
มาไว้ให้น้องนอน
อ๋อรอด ยังไม่มีทุนอยู่ครับ มาละมา มาพี่ เยอะมาพี่ มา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  พี่มา มามา
กินหญ้าเนี่ยหญ้างามๆเนี่ยหญ้าเขียวๆ จะได้พาน้องมาอยู่ข้างนอก จะบ่ได้แออัด อยู่ในบ้านมันแออัด ที่แคบๆ
ครับก็ปล่อยน้องกินหญ้าไปก่อนเนาะ ปล่อยน้องกินหญ้าไปก่อน
ที่ตรงนี้กับเพิ่นก็จะให้ปลูกหญ้า จะได้หาหญ้ามาปลูก
อ้าวมานั่งเลี้ยงสร้างครับ นี่ก็มานั่งเลี้ยงสร้าง <laughs> ครับย่ำเช้าๆก็มาปล่อยเพิ่นกินหญ้าครับ มานั่งเล่นอยู่นี่แหละครับ มาลูกมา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 พี่ เว้ยมาโชว์หนาแน่ลูกละ หญ้ายังอะไรอร่อยเลยเพิ่นมาธรรมชาติมาปล่อยกินหญ้าธรรมชาติครับ ตามเป็นครับ นี่อยากเฮ็ดตรงนี้เลยครับ เฮ็ดจากฟังพี่บ่นะฟังพี่มันสูงอยู่ดิ
อืม
แม่นพอยังสูงบ่จะผมไปตรงนี้
กินหญ้า มันสิมีห่มอยู่ค่าอยู่อยู่
ผมบ่ดีดอกผมน้อย
อืม
บ่ได้ดอกมันต้องเฮ็ดโฮม เฮ็ดเพิ่มมาล่ะมามาพี่ ไปยังไกลแท้ เป็นยัง เดี๋ยวปล่อยมันกินหญ้าไปเรื่อยๆก่อนครับ พูด
โอ้เล่นดินแล้ว
เล่นดินพร้อม
ได้ดินเล่นแล้ว
พูด มวนครับมาอยู่ตรง
อ่า <laughs>
โตไปใส่เพิ่นเด้
อ่า
ตรงนี้แหละมันดีมันเย็นดี หาแต่คะแนนครับผมนี่จะมาเฮ็ดบนที่ตรงที่น้องยืนอยู่นี่แหละครับว่าจะเฮ็ดตรงนี้แหละครับ ก็รอคะแนนก่อนจักหน่อยนึง
รอสะสมไว้ก่อน
น้องก็ยังบ่มีคะแนนปานใด จะเฮ็ดที่ตรงน้องยืนอยู่นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ ว่ามันก็บ่ไกลจากบ้านครับมันก็ออกมาดูแลง่าย มันก็ออกมาดูแลง่าย จากบ้านเฮาย่างมานี่มันก็บ่ไกล ดูแลง่ายอยู่
จ้า
ยามค่ำยามคืนเฮาก็ออกมาเบิ่งได้ดูแลง่าย มันจะง่ายสะดวกตรงนี้ครับ
มันก็บ่ไกลจากบ้าน
เฮ็ดบ่ใหญ่ดอกครับจะเฮ็ดจักอันน้อยๆนึงดอกบ่เฮ็ดใหญ่หลายเพราะว่าเฮาบ่มีทุนหลาย
เฮ็ดแต่พออยู่ได้
พอแต่พ่อน้องมีผมอยู่
พอแต่ได้มีห่มยามฝนตกก็สิบ่ได้เปียก
ครับจะมาอยู่ตรงนี้
อ่า
รอแต่รอแต่คะแนนกับพ่อพ่อแม่แม่อยู่นี่แหละครับ
อ่า
ผลไม้เฮา
น้องถุงเงิน
รอ มาลูกมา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 ลูกมา
มาลูกมา
มาละมาพี่
มาพี่ลามาพี่
เอิ้นยากได้ครับเพิ่นเอิ้นง่าย
มาลูกลาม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 า
มามามา มานี่ก็ลูก
อ่า
มา มาละมา มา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 
มาเร็วลูกลาเร็ว
เร็วมาเร็วเพิ่นเอิ้นง่ายก่อนมันช่วย
อ่า
วกมาเลยครับนี่
มาเร็วมาลูกมามามา
มานี่
มามาสวัสดีคุณแม่ก่อนเร็ว
เอานี่ครับตอนนี้มันก่อนลูก
อ่าสวัสดีครับคุณแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีครับก่อนลูก
มา
อ่าสวัสดีครับก่อน อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเด้อสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ ครับสวยัเลย
บ ครับสวย
สวยคร
ครั
บั
บก่อนจบคลิปนี้น้องถุงเงินและแม่ควรพ่อควร
สวยลูก
จะขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะสำหรับคำสำหรับวันนี้ พ่อควรแม่ควรขอฝากไว้แม่ เอฟ ซี ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้มี กำลังใจทำคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ